เรื่องราวอันเป็นมงคลยิ่งสำหรับพระสกนิกรไทยครับโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์หนังสือธรรมะอันทรงคุณค่าชื่อว่าหลักธรรมนาวาวังพระราชทานเป็นธรรมทานโดยมุ่งให้เกิดประโยชน์สุขอันพึงจะได้รับจากพระพุทธศาสนาและครับโดยผ่านหลักการปฏิบัติอย่างถูกต้องตรงตามพุทธบัญญัติเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชามาตาปิตุบูชาอาจริยบูชาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ซึ่งก็มีอยู่หลายตอนทีเดียวครับวันนี้ขอนำเสนอหลักธรรมนาวาวังหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ในตอนที่ชื่อว่าหลักการชาวพุทธเราไปรับฟังกันเลยครับ
วัฏฏสงสารอันยืดยาวนานหาจุดเริ่มต้นและปลายสุดไม่พบ ท่ามกลางคลื่นลมแรง และความมืดมนในทะเลแห่งอวิชชานั้น ได้ปรากฏลำแสงแห่งพระบารมี แผ่ปกคลุมมาถึงธรรมนาวาลำน้อยนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงเล็งเห็นถึงเจตนารมณ์อันแรงกล้าของธรรมนาวา ที่จะนำพาให้ผู้คนทั้งหลายได้เดินบนเส้นทางดับทุกข์ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มหาศาสดาได้วางไว้ พระองค์จึงทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะช่วยประชาชนของพระองค์ให้ตื่นรู้ และดับทุกข์ได้ด้วยปัญญาตามแนวทางแห่งอริยมรรค ธรรมนาวาวะ เรือหลวงแห่งธรรมลำใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งพระราชศรัทธาอันแรงกล้าของพระองค์ บัดนี้ เรือหลวงแห่งธรรม ธรรมนาวาวัง พร้อมขับเคลื่อนเต็มกำลัง ตามพระบรมราชปณิธานอันยิ่งใหญ่ เพื่อพาพสกนิกรเข้าสู่ฝั่งอันเกษม สิ้นทุกข์ทั้งปวง ตามรอยบาทสมเด็จพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า สืบไป
และที่จบลงไปนั้นเป็นหลักธรรมนาวาวังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเป็นธรรมทานและเป็นหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ในตอนที่ชื่อว่าหลักการชาวพุทธครับ ตีฆ้องร้องข่าวในวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนนะครับผมบุญมาศรีมาศสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์สวัสดีครับ